งอยู่ได้กลัวหายมั้ง อุ้ย
วันนี้เราพามาช้อปปิ้งกันที่พันทิพย์พลาซ่างามวงวาน ซึ่งตลาดนัดเขาเนี่ยใหญ่มากทุกคน มีสินค้าตั้งแต่ราคา 20 บาทขึ้นไปเลย แล้วเสื้อผ้าคือแบบตาดีได้อะทุกคนแล้วลี่น่ะได้ SHEIN มาด้วยชุดหนึ่ง20 บาท นี่เขาก็จะเดินสบายมากนะคะ เป็นตลาดนัดติดแอร์ค่ะ เหมือนเอาตึกแดง ตลาดปัฐวิกรณ์แล้วก็ตลาดนัดปากซอยมา featuring กันเลย คือแบบที่เนี่ยผู้ชายก็สามารถเดินได้ ผู้หญิงก็สามารถเดินได้นะคะ เพราะว่ามีของที่หลากหลายมาก พวกกางเกงยีนหรือว่ากางเกงที่เป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่แพงเลยนะคะ สาวๆสายวินเทจก็คือแวะมาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เสื้อผ้าวินเทจมีให้ไป adapt เยอะมาก แว่นตาอันนี้ก็แค่ 20 บาทนะคะ กวนประสาทมาก พาเด็กๆมาได้นะคะ ก็จะมีพวกของเล่นอะไรมากมายเลย มีของเล่นญี่ปุ่นด้วยนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็จะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา 10 โมงถึง 20 โมง เอ้ยไม่ใช่2ทุ่มก็บอกเลยถ้ามีเวลาเดินนะคะขาแตกค่ะทุกคน ค่อยๆ ไล่หาไปเรื่อยๆ สนุกมาก มีของวินเทจ มีของญี่ปุ่นอะไรเยอะมากเลยนะคะ ก็ลองมาดูกัน พวกจานชามอะไรก็มีนะคะสำหรับสายคอนเทนต์ ใครที่ชอบเครื่องครัวนะคะ คือแบบจิปาถะอะคือมีทุกอย่างเลย เสื้องานวง เสื้อลายการ์ตูน เสื้อยืดต่างๆ คือเยอะมาก จริงๆ ถ้าใครไปเดินตึกแดงบ่อยๆอ่ะจะรู้ว่าแบบมันเป็นสไตล์นั้นแหละ แต่ว่าที่เนี่ยดูของเขามีความแบบหลากหลายมากขึ้น ถ้าใครที่ชอบเดินตลาดนัดของมือสองอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่คือวนหาที่จอดรถกันแบบเหนื่อยหน่อยนะ
แต่สามีแบบนี้เหนื่อยกว่า ดูมันซื้อแว่นมาดิ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกอมเขาจัดได้แบบน่ารักมากเลยทุกคน เป็นขนมโบราณนะคะ วัยรุ่น 90 แล้วก็จะมีพวกเครื่องจานชามช้อน กระเป๋ามือสองต่างๆนะคะ เสื้อแบรนด์ก็มี อันนี้เริ่มงองแงแล้วนะคะ เมื่อยลินก็กะจะไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ พอเดินปุ๊บเท่านั้นแหละ ก็ได้ของในทันที ถ้าใครชอบตลาดนัดมือสองนะคะ มาที่นี่ได้เลย หรือใครจะมาขายของนะคะ ก็ลองติดต่อดูค่ะลงมาข้างล่างแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้วก็ยังมีของขายด้านล่างนี้อีกนะ
ตอนนี้
แล้วก็แวะไปละหมาดกันก่อนกลับบ้านมัสยิดนี้ละหมาดแป๊บหนึ่งไม่เคยเข้าไปเลยสวยมาก
แวะ